โอ้ดีแล้วล่ะที่เจ้าไม่กล้าถ่าย
เอาแฝดบ่ค่ะ คือกันเอาคนละปี
คนละปี
ปีเขาไปถ่ายปีด้วยกันค่ะ
คนมาจากสงขลา
มาเยี่ยมแม่
ผมมาจากสงขลา เดี๋ยวนะกล้องมันมืดแป๊บนึงปรับปรับ โอเค
โอ้กินน้ำแข็งอ่าอร่อยเลย
ไม่เอาไม่เอา
โอเคหนึ่งสอง
เอามังกล้องค่ะมังกล้อง จะมั่มจะเนี่ย
หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะตั้ง
ตาน่ารัก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
หน้าเหมือนกันเลยเหมือนกันเด้เลย
ก็มีกางเกงนะคะ กางเกงก็เหลือเท่านี้เนาะ นี่ค่ะ กางเกงนะคะ เสาห้า อันนี้ก็ลายขอ อันนี้ก็ลายขอพระราชทาน สี่ส่วนนะคะ อันนี้สี่ส่วนค่ะ สี่ส่วนเหลืออยู่หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เหลือเจ็ดตัวนะคะ สี่ส่วนเหลือเจ็ดตัว ขาสั้นนะคะ ขาสั้นสามส่วนหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว สิบตัวนะคะ เหลือสิบตัวนะคะ ขาสั้น อันนี้กางเกง ติดแอร์นะคะ กางเกงติดแอร์ไม่ติดแอร์ด้วยผสมกันนะคะตรงนี้ เนาะ ก็สีสวยๆนะคะ สีชมพูสีน้ำเงิน สี อ่า น้ำเงินขาวก็มีนะคะ มีหลายสีนะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เกงธรรมดาแล้วก็กางเกง อ่า เอ่อ ผ้า กระโปรง อะไรนะคะ กระโปรงแผ่นสีนะคะ กระโปรงแผ่นสีแล้วก็สลุงก็มีนะคะ แล้วก็กางเกงก็มีนะคะ กระโปรงก็มี มีครบสุด ครบสุดนะคะ นี่ค่ะ ผ้าไหมก็มีค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยๆนะคะเนี่ย สวยทั้งนั้นเลยนะคะ ก็สามส่วนนะคะ สามส่วน นี่ค่ะ สามส่วน ห้าส่วนนะคะ มีสามส่วน มีห้าส่วน โอ้ยกล้องมันเหมือนจะมืดมืดนะคะ เนาะ เหมือนจะมืด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเปิดไฟอีกให้มันชัดแจ๋วนะคะ เปิดไฟอีกก่อนเด้อ ไม่มีละ ก็กางเกงอเจ้าก็มีนะคะชุดแสกก็มี ชุดแสกก็เหลืออยู่ห้าชุดนะคะ ก็สามร้อยพร้อมส่งนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามค่ะ